fc เพิ่นก็ถามว่า ขอโทษขออภัยอย่างสูงอย่างแรงเลยที่บ่จริงๆอ่ะที่ถามบ่อยากให้เกิดขึ้นเนาะ มันก็บอกว่าพ่อใหญ่โรเจอร์เพิ่นมาอยู่บ้านยายมอง ทุกอย่างอ่าเป็นของยายมองหมดบ่ว่าสิเป็นบ้านเป็นรถเป็นอิหยังนี่คือ เพิ่นมาอยู่บ้านยายมองถ้ามื้อใดมื้อหนึ่งยายมองตายไปเพิ่นสิมีสิทธิ์อยู่บ้านยายมอง
It's okay, Roger. She shoot. It's okay. Don't worry. Uh.
Are you ready?
<laughs> me, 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 me.
Are you ready?
So because she asks if you're if I'm ready, and she already has the camera running. Happy anniversary, Mom. It's our thirty. What, what month is it?
I don't say about happy <laughs> anniversary.
On our anniversary with the hospital. Happy thirty-one months anniversary. thirty-one months. You say thirty-one months? Can you say thirty-one months?
พ่อใหญ่โรเจอร์เพิ่นว่า Happy Anniversary ที่เราคบกันที่เราคบกันสามสิบเอ็ดเดือนเพิ่นว่านับตั้งแต่วันแรกที่เพิ่นพ้อยายมองในเพจไทยคิวปิดพ่อใหญ่โรเจอร์
Anniversary. All the time. That's right. That's right.
โรเจอร์ say happy anniversary every day <laughs> but uh, today I want to share experience about my sore throat, my throat.
Yes. After all this time, I finally got to go to the hospital. I did. Got to go to the hospital.
เออ
Oh, so no, not now. Next week. Oh, not during the summertime. Oh, no, not during wintertime. I got to water the garden. No, I can't, can't. I got her to go. Got her to go. She went.
<laughs>
But, of course, COVID didn't help either. That she reason not to go was because of COVID, but now it's over with or calmed down. We can go now. So now she's going to go to the hospital.
Thai people
Yeah. Yes. Tonsils.
don't don't understand you say because the Thai people live in overseas. They know English, they understand you say. But uh, when you say blah, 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 it's so fast. You say so so fast. Thai people don't understand and me don't understand too.
Mom, so mom.
<laughs>
Rock, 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 mom. Go, go, go.
เอ่อ cut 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 cut
You, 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 your throat, yes. The doctor says, cut, cut, cut.
<laughs> บ่ทันได้เข้าเรื่องอยู่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวอ่ายายมองสิมาแชร์เกี่ยวกับต่อมทอนซิลแล้วก็การที่ยายมองไปพ้อหมอเกี่ยวกับต่อมทอนซิลแล้วก็หมอนัดผ่าตัดเนาะจ้ะพี่น้องยายมองก็อยากแชร์เนาะเพราะว่าหลายๆคนที่เป็นก็คือสิย้านการผ่าตัดคือยายมองยายมองไปพ้อหมอมาก็ฟังหมอเว้าก็ย้านคือกันจ้ะพี่น้อง <laughs> เพราะว่ามันต้องเตรียมโตก่อนแล้วก็หลังผ่าเนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวก่อนอื่นอ่ายายมองสิก่อนอื่นสิแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับอ่ะเรื่องต่อมทอนซิลแล้วก็การน่ะเตรียมตัวไปผ่าตัดนี่ล่ะ เดี๋ยวยายมองอ่ะสิ แชร์มี fc คนหนึ่งเพิ่นเป็นห่วงพ่อใหญ่โรเจอร์เพิ่นเขียนมาด้นแล้วล่ะจ้ะพอเพิ่นเบิ่งคลิปยายมองบ่อยเนาะเพิ่นก็เป็นห่วงพ่อใหญ่โรเจอร์ว่า คือเพิ่นก็ขอโทษขอโพยขออภัยก่อนสิเว้าก่อนที่ถามคำถามนี้ออกมาเนาะ อ่าเพิ่นก็ถามว่า ถ้าเกิดมื้อใดมื้อหนึ่งถ้ายายมองบ่อยู่หมายถึงยายมองตายก่อนพ่อใหญ่โรเจอร์นะ จริงๆอะ เฮากับพ่อใหญ่โรเจอร์ยายมองสิเว้าเรื่องตายนี่เป็นเรื่องปกติของคนแก่คนเฒ่ามาใช้ชีวิตอยู่นำกันเนาะจ้ะพี่น้องก็สิเว้ากันทุกมื้อทุกเว็นเพื่อสิได้เตรียมโตตายเนาะจ้ะพี่น้องบัดนี้ อ่าก็สิได้แบบ ถ้าข้อยไปก่อนเจ้าไปก่อนสิเฮ็ดจั่งใดประมาณนี้จ้ะพี่น้องถ้า ที่จริงอะยายมองอยากให้ถ้าถึงมื้อนั้นอีหลีอะมื้อเลาเฒ่าอีหลียายมองก็อยากให้เลาไปก่อนเนาะเพราะว่ายายมองสิได้ ดูแลเลาจนถึงวาระสุดท้าย <laughs> ยายมองก็บ่อยากเว้าตรงนี้เนาะอ่าเดี๋ยวเข้าคำถามเลยเนาะ fc เพิ่นก็ถามว่า ขอโทษขออภัยอย่างสูงอย่างแรงเลยที่บ่จริงๆอะที่ถามบ่อยากให้เกิดขึ้นเนาะ มันก็บอกว่าพ่อใหญ่โรเจอร์เพิ่นมาอยู่บ้านยายมอง ทุกอย่างอ่าเป็นของยายมองหมดบ่ว่าสิเป็นบ้านเป็นรถเป็นอิหยังนี่คือ เพิ่นมาอยู่บ้านยายมองถ้ามื้อใดมื้อหนึ่งยายมองตายไปเพิ่นสิมีสิทธิ์อยู่บ้านยายมองต่อ เพิ่น ทุกอย่างถ้า คือยายมองยืนยันตรงนี้เนาะเพราะว่าลูกสาวยายมองกับญาติพี่น้องคือทุกคนก็สิรู้ว่า พ่อใหญ่โรเจอร์เป็นคนดีเนาะแล้วก็เขาก็ฮักพ่อใหญ่โรเจอร์ ถ้าเกิดมื้อใดมื้อหนึ่งยายมองตายไปเนาะยายโรเจอร์มีสิทธิ์อยู่นี่ ตลอดชีวิตจะหาใหม่แล้วก็ยายมองก็สิฝากฝังกับลูกให้ดูแลเลาจ้ะพี่น้องเพราะว่าพ่อใหญ่โรเจอร์เลาบ่มีไผ แล้วก็มื้อนี้ก่อนสิเว้าถึงต่อมทอนซิลของยายมองอีกก็มีเรื่องหนึ่งที่ยายมองประทับใจเนาะอ่ายายมองไปโรงพยาบาลอำเภอกันทรลักษ์บ้านยายมองมื้อนี้ล่ะ มีอ่าพ่อใหญ่คนหนึ่งเพิ่นมาเนาะเพิ่นก็อ่าหูหูเพิ่นบ่ได้ยินนั่นล่ะเพิ่นมาเพิ่นก็มีบัตรคนพิการมาเนาะนั่นล่ะ เพิ่นก็มาด้วยโรคเพิ่นนั่นล่ะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยยายมอง ฟัง พยาบาลเอาใจใส่แรงเลาบ่มีญาติถามเลาก็ถามว่าอยู่กับไผ อยู่กับเมียกับลูกคือเมียกับลูกก็บ่อยู่ไปเฮ็ดงานประมาณนี้เลาก็มาคนเดียวเนาะโอ้ยพยาบาลเป็นธุระ อ่าในการโทรหาเพิ่นก็บ่ฮู้เบอร์ฮู้เบอร์เมียเบอร์ลูกบ่ฮู้เบอร์ไผจ้ะพี่น้องแล้วเพิ่นก็ถาม อ่าชื่อที่อยู่หมู่บ้านนั่นเนาะนั่นน่ะเพิ่นก็โทรหาผู้นำบ้านผู้ใหญ่บ้านเนาะ เพื่อที่สิไปบอกให้ลูกให้เมียมา มาเป็นหูเป็นตาแทนเราเนาะจ้ะพี่น้องอุ้ยยายมองประทับใจหลาย อ่า ยายมองไปโรงพยาบาลกันทรลักษ์เทื่อใดอะยายมองก็สิประทับใจจ้ะคือเจ้าหน้าที่เนาะพยาบาลเจ้าหน้าที่แต่ละคนน่ะก็ ยายมองว่าเขาก็ทำหน้าที่ของเขาดีที่สุดแล้วก็เฮ็ดเกินหน้าที่ด้วยซ้ำสำหรับหลายๆคนเนาะจ้ะพี่น้องอันนี้เว้าสิ่งที่ประทับใจฟัง เดี๋ยวมาเข้าเรื่องกับยายมองก่อนเนาะหกนาทีแล้วไม่ว่าได้เข้าเรื่อง ยายมองนี่เป็นต่อมทอนซิลโดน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 หลายสิบปีสมัยยายมองเฮ็ดงานแหละจ้ะพี่น้อง เริ่มแรกจริงๆที่ยายมองเป็นคือยายมองเป็นคนบ่กินน้ำคือเวลาเฮ็ดงานสิเฮ็ดหามรุ่งหามค่ำเฮ็ดอีหลีอีหลอสิเป็นคนบ่ค่อยกินน้ำมันก็คอก็สิเริ่มแห้งแล้วก็สิเริ่ม เริ่มเป็นเริ่มเจ็บคอเริ่ม มีอาการเจ็บคอระคายคอไอแล้วก็เป็นแผลในคอแล้วก็ อ่า ตอนนี้ยายมองเป็นทั้งสองข้างเลยแต่ว่าข้างซ้ายนี่สิเป็นหลายเป็นถึงขนาดต้องผ่าแต่ข้างนี้ก็ ก็เป็นระดับหนึ่งระดับสองแล้วล่ะจ้ะพี่น้องถ้าบ่ผ่าข้างนี้มันก็สิมันเต็มคอเลยจ้ะพี่น้องกินอิหยังเข้าไปก็ ก็เจ็บ ก็มีอิหยังเข้าไปยัดไปจุกอยู่ในนี่เฮ็ดให้เราบ่อยากกินอ่าสาเหตุที่ยายมองบ่นั่งกินข้าวกับพ่อใหญ่โรเจอร์เนี่ยจ้ะพี่น้องเวลาอ่ายายมองเป็นต่อมทอนซิลเนาะ มันก็สิยายมองมักกินผักนำอ่ะแล้วทีนี้อ่าตั้งแต่ยายมองเป็นต่อมทอนซิลยายมองสิกินข้าวเร็วบ่ได้ยายมองก็สิละเมียดละไมนั่งกินเป็นครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงหรือมากกว่าหนึ่งชั่วโมงค่อยๆยำค่อยๆเคี้ยวค่อยๆกลืนมันเสียอรรถรสในการกินโชว์จ้ะพี่น้องนี่แหละเหตุผลเป็นหยังยายมองคอยบ่ค่อยนั่งกินปานใด นั่นแหละจ้ะพี่น้อง บัดนี้อ่า ตอนแรกๆกับปีหนึ่งเป็นสองเทื่อสามเทื่อเนาะคำว่าเป็นนี่หมายถึงมีอาการเจ็บคอระคายคอไอแล้วก็มันสิเป็นลุ่มๆอยู่ในนี่มันคือจังแบบ มันอักเสบมีหนองอ่ะมีหนองในต่อมทอนซิล แล้วก็หมอให้ยามาก็หายที่หลังๆทุกมื้อนี่คือเป็นเดือนเว้นเดือนหรือเกือบเดือนหมายถึงแบบมันเริ่มเข้าขั้นนะ แล้วคือถ้าบ่รีบจัดการมันก็สิ อ่าสิเป็นหนักเนาะจ้ะพี่น้องแล้วก็ยายมองที่จริงอะหมออยากนัดผ่าตั้งแต่ปีที่แล้วล่ะแต่ว่ายายมองบ่ทันได้พร้อมเนาะเพราะว่ายายมองยังเฮ็ดธุระจัดการเรื่องต้องหาเวลาพาพ่อใหญ่โรเจอร์ดำเนินการเรื่องเอกสารการเฮ็ดวีซ่าโน่นนี่นั่นมันหลายอย่างจ้ะพี่น้อง วันนี้ไปหาหมอมื้อนี้หมอก็ให้เลือกว่าให้เลือกวันที่สิบเจ็ดหรือวันที่สามสิบเอ็ดมีนาเนาะ ยายมองคือก็ถามหมอว่าถ้าเลือกวันที่ ถ้าเลือก ถ้ายายมองผ่านี่ยายมองต้องนอนโรงพยาบาลประมาณใดประมาณ สี่มื้อสี่คืนถึงห้าคืนแล้วแต่เคสเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็ต้องมานอนก่อนหนึ่งมื้อ บัดนี้ยายมองว่าเอ๊ะวันที่ยี่สิบมีนาสิต้องพาพ่อใหญ่โรเจอร์ไปรายงานตมเนาะยายมองก็พาวันที่สิบเจ็ดบ่ได้ ยายมองก็เลือกวันที่สามสิบเอ็ดมีนาสิ้นเดือนพอดีแล้วก็ต้องไป นอนก่อนบัดนี้ยายมองก็ลืมเมืองอ่าเมืองตารางที่ยายมองสิพา พ่อยายมองไปหาหมออยู่อุบลอีกเดี๋ยวถ้าชนกันนี่ก็โอ้ยพี่น้องเอ้ย สิหมู่หรือจ่า บัดนี้อ่า หมอเขาก็ตรวจเนาะ เขาก็ตรวจส่งยายมองไปตรวจเลือด ตรวจทุกอย่างในเลือดบ่ว่าสิเป็นเบาหวานเป็นอิหยังไขมันอุดตันบ่นู่นนี่นั่นบ่เนาะแล้วก็คนที่สิผ่าตัดเขาสิตรวจ เอช ไอ วี นำแล้วก็ก็ตรวจคลื่นหัวใจทั้งหมดแล้วก็เอ็กซเรย์ทั้งหมดบ่ว่าสิเป็นปอดเป็นอิหยังทุกอย่างดีเบิดจ้ะพี่น้องยายมองดีเบิดบ่มีไขมันบ่มีเบาหวานทุกอย่าง fine great great <laughs> ดีเบิดแต่หมอก็บอกว่าก่อนผ่าน่ะให้ดูแลเจ้าของให้ดีเอ่ออย่าให้เป็นไข้อย่าให้เป็นนั่นเป็นนี่เพราะว่าต้องร่างกายสมบูรณ์ที่สุดเนาะนั่นล่ะบัดนี้อ่าคุณหมอก็เว้าว่าอ่าหลังผ่าเราต้องเตรียมตัวจั่งใดเนาะหลังผ่านี่ก็คือยายมองสิต้องกินอิหยังเย็นๆเท่านั้นห้ามกินร้อนเด็ดขาดหลังผ่าไปได้สองอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์กว่าแล้วแต่อาการของเจ้าของเนาะเพราะว่าสิต้องให้กินไอศกรีมเย็นน้ำเย็นหรือนมเย็นห้ามร้อนเด็ดขาดเพิ่นว่าเพราะว่าสิพยายามเฮ็ดบ่ให้แบบถ้ากินของเย็นแล้วเลือดมันสิบ่ออกถ้าบ่ดูแลเจ้าของเลือดมันออกแล้วมันสิต้องผ่าตัดฉุกเฉินอีกมันบ่โอเคแล้วก็ห้ามทำงานหนักห้ามยกของหนักห้ามเฮ็ดงานในสวนอิหยังหนักๆเพิ่นก็บอกเนาะจ้ะพี่น้องนั่นล่ะยายยายมองก็เลยอยากสิมาแชร์ประสบการณ์เรื่องนี้นะจ๊ะพี่น้องเพราะว่าจริงๆแล้วผู้ใดเป็นเนี่ยฟ้าวฟ้าวไปผ่าตัดก่อนอายุมากเนาะถ้าเฮาเฒ่าแล้วเฮาผ่าตัดยากเพราะว่าเดี๋ยวคนเฒ่าเดี๋ยวสิมีโรคแทรกซ้อนความดันเบาหวานโรคไขมันอุดตันเส้นเลือดสารพัดโรคมันมาแล้วก็มันดูแลรักษายากเนาะจ้ะพี่น้องนี่แหละเป็นหยังยายมองอยากมาแชร์ประสบการณ์เนาะถ้าซั่นคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้ะอ่ายายมองกับพ่อใหญ่โรเจอร์ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี แล้วก็ทุกทุกคนที่เข้ามาเมิงโดยเจตนาหรือบ่เจตนาหรือหลงเข้ามาเมิงหรือตั้งใจเข้ามาเมิงเนาะก็ขอขอบคุณอ่าในอ่าทุกสิ่งทุกอย่างบ่เป็นบ่บ่ว่าสิเป็นคอมเมนต์พลังบวกกำลังใจแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่ยายมองปลื้มที่สุดคือ เอฟ ซี ทุกคนเป็นห่วงพ่อใหญ่โรเจอร์เนาะจ้ะอยากให้พ่อใหญ่โรเจอร์มีสุขภาพดีแข็งแรงอยู่กับยายมองด้วยความสุขตลอดไปจนชีวิตจะหาใหม่นะจ๊ะพี่น้อง <laughs> Roger say bye bye please subscribe
Please subscribe, like, and share, and สวัสดีครับ
like share.
thank you so much. ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ.